สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> นี่คือเกมแนวแบบเอาชีวิตรอดในยุคไดโนเสาร์ ไม่ใช่แล้ว ในยุคไดโนเสาร์นะครับ โอ้ อะไรเนี่ย เอาเซฟ อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ไม่เอา เอาเพลย์เลย เล่นไปเถอะนา มีอะไรอีก โอเค มีร่างกายเราเนี่ยต้องหล่อเท่เท่านั้น ทรงผมนี่ต้องเอาแบบเท่ๆเลย เป็นอะไรดีเนาะ นี่เอาทรงนี้เลยเท่มาก สีอะไรดีเนาะ เอาสีเขียวก็แล้วกัน นี่ดำๆหน่อย เข้าเนี่ย แบบเข้าโคตรเยอะ นี่จะเอาเป็นอะไรดี ชื่อเอาเป็น ION ION เราก็จะเล่นกันเลย โอบัตกรม It's me Moto It's me Moto Mister Bombastic โอ้ บัดดีเพื่อน ทำไมหน้าตาเราดูเท่จังเลย คืออะไร มีไดโนเสาร์อยู่ที่นี่ อ่าฮะ อ่าฮะ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ไม่ค่อยเข้าใจเลย <laughs> นี่ไงบ้าน ก็ดูธรรมดาดี โอ้โห โอ้โห โอ้ เราควรจะใส่เสื้อผ้าบ้างนะ ใส่เสื้อผ้าไง ต้องการเสื้อผ้า ไม่หมอมันโคตรเท่ กางเกง เสื้อไม่ต้องใส่ อาวุธจะเป็นมีด รองเท้า โอเค เสร็จแล้วเพื่อน ทำอะไรต่อ ฟันเนี่ย มาดิ มาดิ พวกไดโนเสาร์ปัญญาอ่อนเลย ฆ่าตายไปแล้ว ทำอะไรต่อ เก็บปะ เห็นทำอะไรได้เลย ทำอะไรล่ะ ฟันเลย ทำไมไม่บอกกัน ว่าโกงตูดให้ไปทำอะไรเนี่ย ให้เก็บ เก็บปะ เก็บไงอะ เก็บไม่เห็นได้เลย แต่ว่าข้างหน้านี่มันมีอะไรบ้าง ไปหาไดโนเสาร์ก่อน ไดโนเสาร์ที่รักจ๋า พี่จะฆ่าน้องนะจ๊ะ สนใจไหมจ๊ะ ออกบ้านเหรอ โกเลยนะ โกโก นี่ทำไมอ๋อเก็บพวกไม้พวกหญ้าอะไรเงี้ยเหรอ เข้าใจแล้ว เก็บไม้แล้วก็หญ้าด้วย แล้วก็ไปเก็บหิน หาเก็บนู่นนี่นั่นมาทำนู่นนี่นั่น โอเคเก็บแล้วทำไมต่อวิ่งกัน เก็บแล้วทำไมต่อ คราฟได้ด้วย มันก็ให้เราไปเก็บของเปล่าวะ มันให้ทำอะไร What? อะไร แทงฮับยัวคอเล็กออก ฟูฟอ เก็บของ เก็บซะเลยเก็บซะเลย แม่เก็บมาเลยเก็บมาเลยนี่ก็เก็บเก็บพวกนี้นั่นมากินด้วย <coughs> อันนี้ก็เก็บอีกโอ้เบอร์รี่ก็ต้องเก็บ ไม้ก็ต้องเก็บ เบอร์รี่ก็เก็บหินก็เก็บเอาไว้ เก็บ หินนี้ได้เลเวลเยอะจังไง จะทำอะไรต่ออีก หิน แล้วก็หินอีก ต้นหญ้า เบอร์รี่ ขอนไม้ ขอนไม้อีก แล้วก็หิน แล้วก็หินอีกอัน ขอนไม้ด้วย อีกสองสามอันน่าจะได้น่าจะอีกอันน่าจะได้ อ๋อพวกนี้ไงเต็มเลย เยี่ยม เยี่ยมไปเรื่อยแล้ว แทงเบดิ อะไรให้ไปทำอะไร ให้เก็บของเปล่า ของ ตัดไม้ โอ้ ตัดไม้มาได้ EXP เยอะแฮะ ก็จะตัดไปเถอะ จะได้ขวานจอบ นี่แหละ ไม้ไม่พอเต็มเลย เบอร์รี่ เก็บไว้ก่อน อะไร ต้องการอะไรเพื่อน ฮะ อ่านไม่ออก อือฮะ อือฮะ อ๋อ โอเค เสร็จแล้วเลยเพื่อน ตามมา ก็วีเมรีลองจะไม่โก เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย กระดากระดีกระดากระดาโอ อาวีเมรีลองจะโก เราก็จะไปที่นี่ใช่ไหม เราก็จะไปเลย เดินทางแบบความเร็วสูง เราก็จะตัดไม้กันก่อน มาดิ โคตรขวานอ่ะ ตัดไม้กันก่อน มาดิ มาเลย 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 ควรใช้มีด นี่ใช้มีดมาเลย ขวานจะพังอยู่แล้ว เออ มันต้องอย่างนี้สิ เราต้องย่องไป มาเลย ทีเดียวเลย ทีเดียวเลย ตรงนี้มีเต็มตัว มาดิ สองครั้งแตกอ่ะมาเลย แล้วเราก็จะเก็บของในกล่อง มีอะไรบ้างเนาะ เอามาเลย โอเค แถวนี้มันมี ตัวโคตรใหญ่เลย นะ อะไรนะ โอเค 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 ป๊าด ฆ่าเสือตัวโคตรใหญ่แน่ เดี๋ยวตายเลย จะลองแอบเดินไปสักที กองกอง ตายมากเลยนะ โอ้ มาดิ ตายไปสองสามตายเลย รีบหาของ ของเต็มแล้วกลับบ้านก่อน ราคา เก็บ ตัวที่ต้อง เยอะ มาดิ ฟันมัน สองฉับก็ตายแล้วมึง รีบวิ่งดีกว่า รีบกลับฐาน หน้าที่คือกลับ หน้าที่คือมาหาของแค่นั้นแหละ เสียงก็น่าตกใจเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ตกใจ ก็จะเดินทางกลับบ้านด้วยความเร็วสูง 1 นาทีก็ไปได้แล้ว ไม่ถึง 1 นาที เข้าเกมเลย เข้าบ้านเลย จะต้องไปเก็บของ อุ้ย อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย แปลกเลย เห็นสัก กลับเลย ว่าเดี๋ยวก่อน เราก็ต้องเก็บ อุปกรณ์ที่ ใช่ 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 เราก็ต้องคราฟขวานใหม่ด้วย ที่จ้าเดาเอาวีเมลเราเนี่ยมันก็จะมาโอ้ ที่ว่าจะกับ ริง Here's what I like, โอ้โห เรามาลอง โอ้ ต้มกันจ้าที่ก็ เฮ้ย คลิปนี้เราจะมาร้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องมาร้องเพลง พอแล้ว พอแล้ว โอเค พอเรา ช่าง เราต้องไปสำรวจต่อ ไปสำรวจซะเลย แบบตัวเปล่าๆเนี่ยแหละ ไปทีเสียวมากแน่ๆ เออ ต้องไปที่ไหนนะ นี่แหละ มันก็มีหลายที่นะเนี่ย แต่ไปที่ รีบไปเลย โอ้โห ที่เป็นยาบะบินจิบาบา มีหลายที่เลยนะเนี่ย ตุปอตีวิสปิตารัตปิสบาเซีย ก็กวาว เก็บหินด้วย อย่าลืมเก็บหิน หินใช้ได้ แล้วก็เก็บตัว ค่อยๆย่อง เสือ ไม่เอา เอาไม่เอา รูทของแม่งมา เอาละ ไม้กันก่อน ตัดไม้กันก่อน ที่สวนมันมาได้ไงวะ ตัดไม้ก่อน นี่มันเราก็เก็บกิ่งไม้ไปด้วย เราก็ต้องมาหาคนเก็บ เก็บตัวนี้ เลย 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 เราต้องย่องแล้ว อยู่อย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ย่องมาเก็บของเบาๆ คนโคตรเยอะ ทำไมป่าเล็กจังวะ เดี๋ยว เจ้า เจ้าพนาโดนน่าจะ ใบ เออ ขอจบกันเพียงเท่านี้ก็พอ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันครั้งที่สองก็แล้วกัน หน้าตาเราก็เป็นลุงหนวดสุดเท่